คนสงขลาที่พึงประสงค์ โดยนำเสนอเป็น 2555 โมเดล รูปแบบการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จังหวัดสงขลา ได้วางรากฐานการมองจากทุกช่วงวัย จากปฐมวัยสู่อุดมศึกษา โดยท้ายที่สุด เวทีเสวนาได้ให้ความสำคัญกับการมีวินัยของประชาชนเป็นเรื่องหลัก และเวทีเสวนาได้สะท้อนถึงความสำคัญของวัฒนธรรม เนื่องจากเรามีศิลปินแห่งชาติที่เป็นคนจังหวัดสงขลาถึง 6 ท่านจาก 9 ท่านของภาคใต้ ประเด็นทางด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ เวทีเสวนาได้นำเสนอมุมมองความเข้มแข็งทางด้านทรัพยากรมนุษย์ในจังหวัดสงขลา ซึ่งมองจำแนกทั้งทรัพยากรบุคคลและทรัพยากรเชิงพื้นที่ ทั้งพื้นที่เพื่อการเกษตร พื้นที่ป่าไม้ การใช้ประโยชน์จากทะเลสาบสงขลา โดยเน้นในเรื่องการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประโยชน์ มิติเศรษฐกิจได้อภิปรายครอบคลุมในทรัพยากรการท่องเที่ยวและนำไปสู่การยกระดับรายได้ของประชาชนในที่สุด ซึ่งเชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์ 2555 ที่ทางจังหวัดได้นำเสนอไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เมืองน่าอยู่ เมืองหลัก และศูนย์กลางของภาคใต้ตอนล่าง ประเด็นการเมือง การปกครอง และการบริหารจัดการ เวทีเสวนาได้ย้ำความสำคัญถึงมุมมองที่จะให้คนสงขลามีศรัทธาประชาธิปไตย ได้โยงกับประเด็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในการสร้างความมีระเบียบวินัยของคน กลุ่มเมือง กลุ่มชุมชน และกลุ่มชนบท เนื่องจากการเคลื่อนย้ายคนเข้าสู่เมืองใหญ่ และเวทีเสวนาได้ฝากประเด็นการปกครองกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด แต่ทั้งนี้เวทีเสวนามองว่าการมีพระราชบัญญัติการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ช่วยให้การบริหารจัดการง่ายขึ้น กระผมขอกราบเรียนพระท่านเพื่อโปรดทราบว่าจากวันนี้นับเป็นจุดเริ่มต้น เป็นการจุดประกาย ระดมความเห็นจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้น และต่อไปจะได้มีการนำผลการเสวนาทั้งหมด เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาจังหวัดในอีก 8 ปีข้างหน้ากับผมขอกราบเรียนรายงานต่อพระท่านครับ
และต่อไปนี้นะครับ ขอนำท่านผู้มีเกียรติเข้าสู่พิธีเชิดชูเกียรติ ตามโครงการอนุรักษ์สงขลาเฉลิมพระเกียรติ ขอเรียนเชิญท่านบัญญัติจันเสนะ ประธานมูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ กล่าวรายงานต่อพระท่าน ประธานองคมนตรี และรัฐบุรุษเรียนเชิญครับ
กราบเรียนพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีรัฐบุรุษที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ผมนายบัญญัติจันเสนะ ประธานมูลที่เรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ ในนามของ 14 ภาคีการบริหารจัดการ โครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ คณะกรรมการจัดงาน แต่ผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ ขอกราบขอบคุณพระท่านประธานองคมนตรีรัฐบุรุษเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งเป็นที่ซาบซึ้งในพระคุณเป็นเกียรติเป็นความภาคภูมิใจของทุกฝ่ายเป็นอย่างมาก กราบเรียนว่ากิจกรรมในวันนี้เกิดขึ้นจากการผนึกกำลัง ของจังหวัดสงขลา ร่วมกับมูลนิธิรักสงขลาเฉลิมพระเกียรติโดยความเห็นชอบของ 14 ภาคีการบริหารจัดการ ได้ร่วมกันสร้างสรรค์จัดทำโครงการเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ7 รอบ 84 พรรษา ขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว โดยการจัดการเสวนาทางวิชาการในภาคเช้า ได้จัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติในภาคบ่ายเพื่อเป็นส่วนหนึ่ง ของการนำเสนอแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ซึ่งการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติในภาคบ่ายนี้ ประกอบด้วย การมอบโล่เกียรติคุณแก่ผู้ชนะ การประกวดภาพถ่ายเรียงความ และตอบปัญหาเกี่ยวกับหัวข้อเรารักสงขลา แต่การมอบโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติคนดีศรีสงขลา แก่บุคคล องค์กร และครอบครัวดีเด่นของจังหวัดสงขลา ได้แก่เยาวชนดีเด่น เกษตรกรดีเด่น นักธุรกิจดีเด่น ข้าราชการดีเด่น องค์กรดีเด่นและครอบครัวดีเด่น สำหรับกิจกรรมการเชิดชูเกียรติโดยการคัดเลือกสรรหา คนดีศรีสงขลาทั้ง 6 กลุ่มดังกล่าว เป็นกิจกรรมที่มูลที่รักสงขลาเฉลิมพระเกียรติได้ดำเนินการมาแล้วระยะแรกเป็นเวลา 10 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 ถึงปีพุทธศักราช 2550 แล้วได้หยุดดำเนินการ เพื่อประเมินทบทวนและพัฒนากระบวนการในการสรรหาและเชิดชูเกียรติให้มีคุณค่าขึ้นอีกระดับหนึ่ง โดยในระยะที่ 2 นี้ ได้พัฒนาแนวทางหลักเกณฑ์การสรรหาคนดีศรีสงขลา ด้วยการผนึกกำลัง 14 ภาคีการบริหารจัดการดังกล่าว เข้ามาร่วมดำเนินการ แต่ที่สำคัญอย่างยิ่ง พระท่านประธานองค์มนตรีรัฐบุรุษได้กรุณาให้เกียรติเป็นอย่างสูง อนุญาตให้จารึกชื่อพระท่าน ในโล่เกียรติคุณ คนดีศรีสงขลา ซึ่งเป็นเกียรติประวัติและเกียรติยศแก่โครงการ นี้อย่างยิ่ง กับทั้งพระท่านได้กรุณาให้เกียรติมอบโล่เกียรติคุณดังกล่าวด้วยตนเองในวันนี้อีกด้วย ทำให้การคัดเลือกสรรหาในการมอบโล่คนดีศรีสงขลา ในระยะที่ 2 ในวันนี้ เป็นวันประวัติศาสตร์ ที่มีคุณค่าแก่ผู้ได้รับ และแก่ชาวสงขลาทั้งมวล อย่างประมาณค่ามิได้ ทั้งนี้ การดำเนินการประกวดกิจกรรมและการสรรหาคนดีศรีสงขลา 14 ภาคี การบริหารการจัดการได้แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นดำเนินงาน โดยมีหัวหน้าคณะทำงานแต่ละคณะเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการอย่างจริงจัง ซึ่งใครขอกราบอนุญาตประกาศเกียรติคุณ หัวหน้าคณะทำงานเพื่อกรุณาทราบในเบื้องต้นดังนี้ 1. การจัดประกวดภาพถ่ายได้แก่รองศาสตราจารย์ผดุงยศดวงมาลา รองอธิการบดีมหาลัยสงขลานครินทร์ 2. การจัดประกวดเรียงความได้แก่รองศาสตราจารย์ดรประมาณเทพสงเคราะห์รองอธิการมหาลัยทักษิณ 3. การจัดประกวดตอบปัญหาได้แก่ดรนิวัฒน์สวัสดิ์แก้วรองอธิการบดีมหาลัยหาดใหญ่ 4. การสรรหาคนดีศรีสงขลากลุ่มเยาวชนได้แก่นายอานนท์มนัสวานิชอดีตผู้ว่าการจังหวัดตรัง 5. การสรรหาคนดีศรีสงขลากลุ่มเกษตรกรได้แก่นายปราโมทรักษาราช อดีตรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 6. การสรรหาคนดีศรีสงขลากลุ่มนักธุรกิจได้แก่นายเพียพลสากริน อดีตอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน 7. การสรรหาคนดีศรีสงขลากลุ่มข้าราชการได้แก่นายวิเชียรสุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุงอดีตรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี 8. การสรรหาคนดีศรีสงขลากลุ่มองค์กรได้แก่นายวินัยมงคลทานอดีตผู้ว่าการจังหวัดระนอง แต่ 9. การสรรหาคนดีศรีสงขลากลุ่มครอบครัวได้แก่นายอำนวยรองเงินอดีตผู้ว่าการจังหวัดสงขลา ในโอกาสนี้ เพื่อเป็นเกียรติแก่ทุกฝ่าย ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพระท่านประธานในพิธี ได้กรุณา มอบโล่เกียรติคุณ และมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดและคนดีศรีสงขลาดังต่อไปนี้ ผู้ได้รับโล่ชนะเลิศการประกวด3ประเภท ดังนี้ ชนะเลิศการประกวดภาพถ่ายเรารักสงขลาได้แก่นางสาวจงดีขุนราชบ้านเลขที่38ถนนนิพัฒน์อุทิศ นิพัฒน์สงเคราะห์2อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ชนะเลิศการประกวดแข่งขันตอบปัญหาเรารักสงขลาทีมละ2คนได้แก่นางสาวณัชชา สุราตะโกและนายอิทธิกรทองแกมแก้วโรงเรียนหาดใหญ่วิไล2อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ชนะเลิศการประกวดเรียงความ เรารักสงขลา จำนวน3ประเภทได้แก่ประเภทประชาชนทั่วไปนิสิตนักศึกษาได้แก่ นายไพศาลรัตนะบ้านเลขที่72หมู่ที่1ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ประเภทมัธยมศึกษา ได้แก่นางสาววชิราพรนิรันตราพรโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ประเภทประถมศึกษาได้แก่เด็กชายราเชนหมัดยง โรงเรียนเทศบาล1ถนนนครนอกอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา และการประกวดทั้ง3ประเภทมีผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศและชมเชย ซึ่งขออนุญาตกราบเรียนเชิญพระท่านกรุณามอบเกียรติบัตร ดังนี้ เกียรติบัตรการประกวดภาพถ่ายจำนวน3ราย เกียรติบัตรการประกวดตอบปัญหาจำนวน3ทีม และเกียรติบัตรการประกวดเรียงความจำนวน9ราย สำหรับการมอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีสงขลา จำนวน 6 ประเภท มีดังต่อไปนี้ 1 ประเภทเยาวชนดีเด่น ได้แก่ นางสาวสุภาพรเพชรรัตน์ บ้านเลขที่ 26/4 หมู่ที่ 6 บ้านเก่าร้าง ถนนบ้านเหนือเก่าร้างตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา